เดี๋ยวจังน้อยสิผูกแขนนะครับ ผมสิผูกแขนกับครูวีอยู่ใสเดี๋ยวสิผูกเอาเลยนะครับ วันนี้เหลือผมยังไม่ผูกเดี๋ยวผมกับแม่พรจะผูกเอานะครับ วันนี้ต้องผูกให้อยู่ ผู้สร้างสรรค์ผลงาน ผู้สร้างสรรค์การแสดงนะครับ ทางด้านไม่ว่าจะเป็นผลงานเพลงสคริปต์การแสดงนะครับ หลาย ๆ อย่างนี่คือผู้นี้ แล้วก็ทางด้านโชว์ ด้าน choreograph ด้านนะครับครูวีนะครับหรือครูดอนนี่แหละแล้วก็ผลงานเรื่องร้องเรื่องรำอันนี้การันตีเมื่อคืนคุยกันแล้วนะครับ แล้วก็จะมีโชว์หลาย ๆ โชว์ที่จะมาเสริมให้มีความยิ่งใหญ่ขึ้นบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลนี้ พี่น้องการันตีได้เจ้าภาพเจ้าการเจ้างานเด้อนะครับให้ความมั่นใจครับในฤดูกาลนี้เบิ่งเอารถครับว่ามือนี้มายืนบ่แม่นมาซอยงานนี่ครับมาเห็นงานให้เลยเด้นี่ปีนี้เอามาอยู่นำเลย ในฤดูกาล67 6667นะครับพี่ชายใหญ่ช่างไพนะครับ ทั้งบนเวทีใหญ่ ทั้งรถแห่นะครับแพ็คคู่ปาเกียวพาเพลินกับรถแห่เพชรลำเพลินปะทะกันพี่น้องมั่นใจได้นะครับในระบบต่างๆ แล้วก็ในส่วนของนะครับบนเวทีที่ระบบฉากแสงสีเสียงก็จะมีหลายทีมงานที่มาประกอบกันเฮ็ดให้ความยิ่งใหญ่เกิดขึ้นนะครับถือว่าโอ้น่าติดตามนะเอาจังซี่ขออนุญาตตอนนี้อยู่ในไลฟ์อยู่นะครับอยู่ในไลฟ์ให้ช่างไพ่การันตีในการเว้ากับพี่กับน้องเบื้องตอนนี้ พี่น้องอยู่ในไลฟ์หลายปานใดนะครับ อาจารย์นี่โน่ขออนุญาต10 นาทีครับมาเช็คตอนนี้พี่น้องในไลฟ์500ฮะ
12
512 ท่านมาสิการันตีจากพี่ไส้ไงนะครับสำหรับระบบที่ดูแล sound ดูแลระบบเสียงหรือเป็นที่ปรึกษาทางด้านเสียงอ่ะเชิญช่างไพครับผม
ครับก็ขอสวัสดีพี่น้อง FC ของเพชรลำเพลินครับครับสามไข่ครับทีมงาน backstage ครับบ่ว่าสิเป็นน้องโต้งน้องโคกน้องวูดน้องเฟิร์สครับทีมงานถือว่ารู้สึกว่าให้พี่น้องได้มั่นใจได้เกินร้อยแล้วพี่น้องรับรองว่าเกินร้อยทั้งระบบเสียงของ PA ของชุดเพชรลำเพลิน แล้วก็รถแห่ปลายเกียวรถแห่เพชรลำเพลินครับให้พี่น้องได้รุ่นเต็มที่แล้วไป <laughs> ถือว่า
<laughs>
อ่ะบอกว่า 99.9 แล้วครับ
โอ้เอาจงไว้เนี่ยเปอร์เซ็นต์หนึ่งคือว่าเต็มร้อยล้วนฮะอย่าจงแม้
โอเค เอา
<laughs> เอาเพื่อเอาใจไว้วะ
เอาใจไว้
เออ
ทองคำก็ได้ 9.9 ตัว
โอ้เปรียบเสมือนทองคำมันนะเอาพี่น้องนี่การันตีจากพี่ชายใหญ่นะครับ ช่างไผ่มงคลสตูดิโอ101นะครับ แล้วก็ดูแลเส้นเสียงบนเวทีหมอลำเพชรลำเพลินในฤดูกาลพศ 2566 67 ครับนี่คือบนเวทีใหญ่หรือคือระบบ PA นะครับว่าจะเป็นระบบสับต่างๆดูแลเต็มที่แล้วก็ระบบบนรถแห่นะครับยักษ์ใหญ่2คันเลยอันนี้การันตีใส่คำว่ายักษ์ใหญ่ในเพราะว่า12ล้อ12เมตรนะครับที่กำลังจะไม่ใช่จะนะครับผลิตแล้วแต่ว่าตามขั้นตอนตามลำดับขั้นตอนอยู่นะครับพี่น้องมั่นใจได้เลยว่าระบบเสียงที่จะดูแลนะครับและก็จะคิดว่าคงจะไม่เหมือนใคร
ไม่เหมือนใครครับไม่เหมือนใครแน่นอนครับดูคันเดียวคือแพ็คคู่
แน่นอน
ดูแล้วเหมือน มองไม่ออกเลยว่าคันไหนเป็นคันไหนครับ
รถแห่2คันนี่ป๊าดพี่น้องครับ คันจ้างผมว่าคันควบคุมคาอยู่ที่2คันเด้อคัน2คันเปรียบเสมือน ซ้ายขวาลำโพงนะครับถ้าตั้งหันหัวเขาหากันเล่นถึง2คันก็จะเปลี่ยนตะเบิงเนี่ยรถแห่ไหมหมายถึงว่าเล่น ใส่ เสียงเดียวกัน
ครับใช่ครับ
ลิงก์เข้าหากันเลย
ลิงก์หากันเลยครับ
นะคือป่านหมอลำมูวงใหญ่พุ่นละครับโอ้คือสิมวนกรุ๊ปแต่นะครับฉะนั้นแล้วกับมื้อนี้นะครับก็เอาขอบคุณช่างคกไม่ได้อยู่น้องเฟิร์สน้องวุฒิครับถือว่าลูกไส้สร้างไพ่มื้อนี้มาเยี่ยมยามทำข่าวมาเยี่ยมชมนะครับนี่คือบรรยากาศอยู่ที่สำนักงานเพชรลำเพลินในวันนี้นะครับก็ขอบคุณมากขอบคุณช่างไพ่อีกทีนึงครับการันตีครับอย่าเฝ้าไปเด้อผูกแขนกันเด้อ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ พี่น้อง FC ขอบคุณครับ
บ่ผูกบ่อยู่เด้อเจ้า <laughs> บ่ผูกบ่อยู่สร้างไพ่ต้องผูก เดี๋ยวขออนุญาตกันขอบคุณนะครับบอส G-Tech นะครับวันนี้แล้วก็ P-Tech นะครับผู้เขียวบอส G-Tech ชมแพนะครับท่านเกรียงไกรปัญญาประเสริฐกุลนะครับพร้อมกับ พี่ต้อยแล้วก็ทีมงาน
ครับ
อะไร เดี๋ยวไมบอสตัวหนึ่งเดี๋ยวพี่โต้งดูแลเลยนะครับพี่โต้งเห็นละนะครับ เดินไปหาบอสเลยครับพี่โต้งไม่เป็นไรกินแล้ว วันนี้ก็ขอบคุณอาจารย์ซ้อเกษตรเพชรลำเพลินนี่
ครับผม
น้องไส้
ดีใจดีใจบรรยากาศวันนี้อบอุ่นได้
เป็นยังไง
ยิ่งช่วงในท้ายแบบผูกแขนกันจังซี่ เสมือนว่า เป็น พี่เป็นน้อง
เคยเห็นบ่จังสีแบบบรรยากาศแบบ
กับ
มันมีความต่างว่ากับกองไทยละครหรือไปแบบ
บ่ไกลได้เห็น บ่ไกลเห็นอันนี้ เสมือนถึงว่าเป็นกันเองมากๆนะครับเหมือนแบบว่าผูกเอามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับ
ครับนี่แหละครับ ใช่ครับ
เป็นครอบครัวเดียวกัน
นี่ครอบครัวเพชรลำเพลินเด้อขอต้อนรับเลยครับนี่
ครอบครัวเพชรลำเพลินครับพี่น้อง มาที่นี่ต่อไปกับคุณนาค่าตากันแล้วบางที่บางคนอาจจะมาจากต่างถิ่นต่างจังหวัด
มาใหม่ก็มีเด้
มาไม่
บ่ทันได้ฮู้เด้
สด นั่นสดสดผูกไปว่าหัน
จ้ะบ่ฮู้จักว่าเจ้าเป็นไผบ่
นี่ เพิ่งมาหอดประมาณจัก2 ชั่วโมง 2 ชั่วโมงที่แล้วหลับเลยแล้วก็เอามาผูกแขนเลย
2 วิ เอาขึ้นเราไว้แท้
สดสด มันสุกแล้ว
เอามันสุกแล้วโอ้พ่อ
พ่ออยู่พ่อกินแล้ว
บ่ต้องบ่ม
บ่ต้องบ่มพออีกแล้ว
โอ้กะเลยเอาเลย
นั่นคืออายเล่านั่นล่ำออกกันเป็นหมอล่ำเลยนะครับ
มา ป้า โตโอ้
เออคุณแม่รับเลยพะนะ
เอา ไม่ใช่เจสายจวด
เอาคุณแม่เจ ผูกแขนมา
มา เอาผู้อาจารย์ก่อนเอาผู้น้องก่อนเลย ผู้
ผม
อาจารย์ซ้อเกษตรวิสัยอ่ะ
ยังบ่ทันได้ผูกกัน
นี่มาเอา
จ้า
พิธีการ นะครับถือว่าแบบเรียบง่ายแต่เป็นพิธีการของนะครับชาวอีสานบ้านเฮาที่เคยเฮ็ดเคยทำมาพ่อและแม่รุ่นนะครับปู่สังกสายาสังกสีพุ่นละพาเฮ็ดพาทำในสิ่งที่ดีนี่นะครับ
ดีๆก็ขอให้ลังเข้าหาสู่อาจารย์เด้อ
นี่ละ
นับแต่มื้อนี้เป็นต้นไปมีสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงเดินทางไปเหนือล่องใต้ให้อาจารย์แคล้วคลาดปลอดภัย ให้ตกขุมเงินขุมคำให้มีเงินเป็นล้านๆเด้อให้ลูกเต้าลูกหลานได้
สาธุว่าม่วนม่วนเนาะครับ
ดีว่าคำสุดท้าย
ดีดีดีครับ
<laughs> อามาบัดนี้ มา
กสิปลูกเอาผู้ใหญ่บ้าน
ผูกเอาผู้ใหญ่บ้าน
อันที่แรกอยากปลูกเอาผู้ใหญ่บ้านเดี๋ยวก่อน
ครับ เอาน้ำกันนะ
บ่แม่นผู้ใหญ่บ้านขี้ไร่กว่าเจ้าผู้ใหญ่บ้าน เจ้า
<laughs> มาจังว่ากันคือเก่าน่ะ
อย่าเด้อนี่แหละผู้รอกมู
กดนี้ดีกว่าเท่าดีกว่าเท่าดีกว่าเท่ามาเด้อ
ครับ
ขวัญไปตกไปหล่นอยู่แห่งหนตำบลใดตกเครื่องบินมื้อนั้นขวัญเสียกับมื้อนี้ให้มาอยู่เนื้ออยู่คิงเด้ออย่าตกอีก
แบบนั้นบ่เป็นหยังนั่งหลับ
อย่าจะไปหาหลับอยู่สนามบิน
สาธุสาธุเอา หักแพงน้องนุ่ง
แข็งแรง
ลูกหลานคือเก่านั่นล่ะ
ไปเหนือล่องใต้ให้ผู้ใหญ่บ้านแคล้วคลาดปลอดภัยขอให้มีแต่สิ่งดีๆคุ้มครองรักษาขอให้เจริญในหน้าที่การงานการเงินให้ผู้ใหญ่บ้านพาลูกพาเต้าก้าวสู่ขุมเงินขุมคำ
สาธุ
ร่ำรวยเงินทองมีเงินทรัพย์สินเป็นล้านๆคนละนับนี้ต่อไปสุขภาพพลานามัยที่แข็งแรงมั่ง
สาธุโอ้ขอบคุณยายเจยสายจวด ผู้ดูแล
ครับ
นะครับถือว่าเป็นพี่น้องๆของทีมงานถือว่าเป็นแม่นะเป็นแม่ใหญ่นี่แหละที่ดูแลเครือญาติของแม่พร
ครับ
เอา
ประเพณีเก่าแก่โบราณบ้านเฮานะครับ
ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมั่งมีสีสุข
ครับสาธุสาธุเอาถือว่าบารมีนะครับซอยกันเอามาบัดเดี๋ยวขออนุญาตนั่งจังหวะนี้ ผูกเอาเซี่ยวข่อยนั่นผูกข้าโค้งแล้วนะ
เอาเปรียบแล้วคักมิแต่ให้เราถือกล้องมือนี้เบิดมือ
นี่ละนี่ละเซี่ยวผู้บริหารมันต้องเฮ็ดได้สุอย่าง
นี่แหละผู้ฟังดีถึงแล้ว
เจ้าต้องถือแทนเราก่อน
ผูกเอากันผูกเอากัน ผูกเอาพี่เอาน้อง
แขนนี้มาแขนนี้มาก่อน
สามเซี่ยวสายจวดเนี่ยมันนี่เดี๋ยวจะฟังเดี๋ยว
กดนี้ให้กดนี้ให้กด
ท่านได้ผูกแป๊บเดียวนี่แหละสร้างไพ่เดี๋ยวก็สิผูกเอาเบิดเลย
เด้อเอ้ยขวัญมาอยู่
ผู้ใหญ่บ้านครับ
กายมาอยู่น้ำเพชรลำ
มื้อหน้าก็สิได้จดจำได้วะนี่
พารานามัย
วันที่ 20
เด้อค่ะเด้อไปมาทางไหนกะให้
แม่นบ่
กรกฎาคม
กรกฎาคมกรกฎาคม
มีสีสุข
ได้เบิดนั่นล่ะ
เงินทองและ
ว่าแต่เป็นตัวก่อ
ขอให้ประสบความสำเร็จ
มา
กรกฎาคมนะครับ
ไอ้ดอนไปทางไหนไอ้ดอนไหม เดี๋ยวหลายดอน
ไอ้ไฟ
มาพี่เอกบาทเนี่ย
ผูกเจ้าบอกฮะ บ่ทันได้ผูกเจ้าอยู่
เออเอา
ต้องผูกเอาเด้นี่
เอาบ่ผูกเอา
เขาบ่มีปากมีเสียงเด้นี่ ผูกเอาบ่มีปากมีเสียงเลยแต่เนาะแม่นบ่คันบ่มีผู้นี้เขาบ่มีเสียงจักเม็ดเด้นี่
นี่โอ้ว่าดีเว้ย คันบ่ผูกผู้นี้บ่มีเสียงเลย
ดีกว่าเก่าดีกว่า
เอากินข้าวกันเด้อผู้เรียบร้อยแล้วกัน
ก๋วยเตี๋ยว
มีก๋วยเตี๋ยวบุฟเฟ่จากทีมงานนะครับ ตอนนี้ก็รับประทานได้เลยนะครับ
วันพ่อไพ่มาอยู่เหนืออยู่คิงเด้อนับแต่มื้อนี้วันนี้เป็นต้นไป ขอให้สิ่งดีๆก้าวเข้ามาในชีวิตการงานของไอ้ไพ่เด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเดินทางไปใส่ให้แคล้วคลาดปลอดภัยทั้งทีมงานนั่นล่ะขอให้เป็นที่ฮักที่เพิงที่เพิงพาอาศัยของน้องนุ่งทุกๆสิ่งอย่างขอให้ไอ้ไพ่พาก้าวเดิน แล้วก็ขอให้มั่งมีสีสุขร่ำรวยร่ำรวยพาลูกพาหลานมั่งมีเงินทองเงินล้านเป็นกองเป็นกอง
สาธุสาธุ
สาธุ
มามา
มันไม่มี
เดี๋ยว
มาที่ดี
มามามาพี่
เราไปซื้อยาสูบ
มาสิผูกก่อนมาพี่ไพ่นั่งพี่
ไก่ไป
มาไออาจารย์ซ้อมาพี่
มันสิเฮ็ดเบิด
เอาหัวใหญ่ก่อนเลยมัน
พี่โต้งปักเหลือไหม
ไอ้ครูดอนอยู่ไหน
ครู
เออมาเอาก่อนเลยไม่ว่อนมา
ครูดอน
ไปปลูกเองเลยเสละไฟมา
ร้านค้า
ขอไฟหน่อยครับมาเออต้องผูกให้อยู่อันผูกบ่อยู่ก็จะเข้าขาดขึ้นกัน ไปยังอาจารย์ซ้อ
โอ้ย กสิพยานถ้ากันนี้จากกัน
เอ้าต้องเอาให้อยู่เนี่ย
เออโอ้ยเนาะ
ต้องเอาให้อยู่
อันว่าใจคนที่ยากแท้สิเลี้ยวเห็นเนาะ
อันว่าใจนี่จักไปทางไหนอยู่เนี่ยโอ้ดีใจดีใจ
ครับ
นี่คุณแม่สุภาพ สาวน้อยเพชรลำเพิ่นเฮ้ยขวบโต๊ดสองเลยเนาะเล่าไปได้เปรียบหมู่เลย ผู้ดีใจผู้อยู่ทั้งฟ้ามันดีใจครับ
เราก็เบิ่งความสำเร็จของลูกหลานอยู่นี่ล่ะ
ครับผู้เยอะ
ครับเฮ็ดดีเฮ็ดงามสร้างดีก็มีแต่ความสุขความเจริญ
ครับนั่นมาแม่ยางลมอยาลุก
ครูวีนะครับ ครูวี
ไอดอนไอดอน
ไอดอนไอดอนนี่ตอนเป็นนักร้อง แต่ว่าครูวีนี่ตอนเป็นครูประพันธ์
แม่น
ครับผม
เนี่ยเดี๋ยวมีทอล์กโชว์จักมือหนึ่งเฮาสามเกินเดี๋ยวให้มาพี่มาพี่เจ้า
มาหลอด
เอาอาจารย์ซ้อยยังไปคุณ
หลอดแต่กันปล่อยหมุกอยู่นี่
มาเจ้ามานี่
อ่า
เออนี่เอาเป็นพิธีก่อนเนี่ยเอาหัวใหญ่ก่อนพี่น้องครับ อันนี้พี่น้องหลายปานใดครับตอนนี้
514
เออ500กว่าคือเขาบ่เป็นหยังพี่น้องอาจจะพักกินเขาจักหน้อยจังสิหลาย เฮาสิผูกเอาหัวใหญ่ก่อนแม่พรมาแม่ โอ้ ผูกแขน
ผมผูกเราได้ครับแม่พรน่ะ
ผูกแล้วติ
ผูกกับพี่พรเรียบร้อย
เออเดี๋ยวข่อยผูกมันข่อยผูกบ่คือหมูนี่มัน
ห่วย
ใช่ล่ะ
จะได้วางสั่น
เอาไฟมาเนี่ย
อย่าเอาข่าวเด้อมันใหญ่โพดมันหนักแขน
<laughs> ขอไฟจากสามนะครับ
<laughs>
เอาข้าวมาผูกข้อไว้เลย
เออ
นะครับบรรยากาศโอ้เป็นกันเองหลาย
เอ้า
มือหนึ่งมือหนาคนหลายก็นี่นี่สิได้จำแต่มือนี้
คือว่าเห็น
อันนี้เครื่องเดียวนี่นี่
<laughs> เครื่องเดียวมือหนึ่งมือหนาเต็ม
แดนเซอร์แดนเซอร์กับว่าท่านได้ให้มา
ครับ
เอามาแค่เป็นตัวแทน
ครับผม
วันนี้ทีมพนักงานคอนวอยคนรถพนักงานทั่วไปอีกว่า70 80พุ่นเนาะ
ครับ
แดนเซอร์อีกเดี๋ยวนี้บุคลากรปีนี้200กว่า
ว้ายบัดที่นี่ผมอยากได้สนามฟุตบอลเจ้าน้อยๆมองหันได้บ่
เฮ็ดยังอ่ะ
ไว้ถ้าออกกำลังกายยามมื้อแลง
เอาบ่ได้หามจักเที่ยเด้
ครับก็บ่เฮ็ดโกน้อยขึ้นแล้วกันพอได้ออกกำลังกายกับน้องๆ
เอาน้องๆเขาตีวอลเลย์ซุมื้อเด้
บ่ยับไปอีกไหมอันนี้ก็วอลเลย์ไปหันกับฟุตบอลมัน
ฟุตซอลบ่
พออยู่ฟุตซอลหน่อยผมมักเตะบอลน่ะนะ
โอ้คนมักบอล
น้องๆคนใดก็ออกกำลังกายยามแลงพอได้เรียนกันซื้อ
มักบอลสิบ่ได้นอนนำบอลวะ
<laughs>
นั่นน่ะ
มันจังร่างกายแข็งแรง
เออโห
เขียนก่อนลำปองว่าเถอะ
เออ ว่าท่านได้ให้เจ้าเว้าดอกไม่ใช่ดอนมัน เดี๋ยวมี <laughs> เอ้าได้ไปฝ่ายไหม โอ้อีพ่อเราเห็นอยู่เนาะโอ้ยขอบคุณพ่อพามเด้อตาโรดตาวิโรจน์ครับ ขาดบ่ได้นี่คือถือว่าเป็น ปูพุ่นละ รุ่น ปูรุ่นถือว่าเป็นญาติผู้ใหญ่ของปู เครือญาติ ครับ
ครับ ครับผม
เอาไปใส่ เดี๋ยวเดียวสิเดียวเลยนะ
บัดนี้เบิ่งการต่อแถวก๋วยเตี๋ยว ยาวอาลาด
ก๋วยเตี๋ยวยกสด
ก๋วยเตี๋ยว
น้องชายคุณแม่สุภาพ FC ทีมงานแม่เอ ภายในล่ะโอ้ยไล่ซื้อบอกว่าเรียนมาให้ ก้มจำข่อยเคยไปใส่หมองเอื้อนหลายพน มันก็เลยจำยาก <laughs> บ่ว่ากันเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเดี๋ยวสิเว้าอีกมื้อแรกอีกเทื่อนึงเดี๋ยวสิให้ลูกเขียนรายชื่อแอดมินข่อยไหมลูกกันเขียนมาให้ในรายชื่อก๋วยเตี๋ยวผู้ใดแน่ขนมจีนพ่อลืมแล้วเอามาให้พ่อ